สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องของ Component นะครับว่าทำไมมันเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ทุกคนที่มาจากพื้นฐาน HTML CSS JavaScript เนี่ยเราควรเข้าใจเรื่องนี้นะวิดีโอนี้ก็อยากจะมายกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าในการพัฒนาเว็บไซต์สมัยใหม่เนี่ยก็คือเราจะต้องเข้าใจเรื่องของ Component นะครับซึ่งในวิดีโอนี้ผมก็จะมายกตัวอย่างนะครับโดยการใช้ library นะครับยอดนิยมอย่างเช่น React.js นะฮะให้ทุกคนได้ดูว่าการที่เราพัฒนาเว็บนะฮะโดยใช้เป็น Component เนี่ยมันทำยังไงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทุกคนมีพื้นฐานมาจาก HTML CSS JavaScript เนี่ยมันก็คือมันจะคนละรูปแบบกันนะถ้าเกิดทุกคนอยากจะมาเริ่มฝึกฝนการใช้งาน React.js เนี่ยมันก็อาจจะต้องเปลี่ยนmindset ใหม่นะครับเปลี่ยนวิธีคิดใหม่นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับตรงนี้นะฮะผมเนี่ยจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าการที่เราจะใช้ Component นะครับในการสร้าง Component ขึ้นมาแล้วก็ใช้งานในการส่งค่าอะไรแบบนี้มันทำยังไงนะครับใน React.js นะก็เป็นพื้นฐานเบื้องต้นเลยนะครับที่อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพก่อนนะครับตรงนี้นะครับก็ทุกคนจะเห็นว่าในการที่เราจะทำงานเนี่ยเราก็จะใช้เป็น app.jsx นะไฟล์ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวผม นะฮะจะลบ โค้ดตรงนี้ทิ้งไปนะครับซึ่งโค้ดตรงนี้มันจะเป็นโค้ดที่เขา gen มาให้เราตอนเริ่มโปรเจกต์นะครับตามนี้นะครับ ซึ่งผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยต้องการสร้างในส่วนของตัวnavigation bar นะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาสร้างโฟลเดอร์ในโฟลเดอร์ src นะครับก็สร้างโฟลเดอร์นะครับชื่อว่า components นะครับ ทีเนี้ยในโฟลเดอร์เนี้ยก็จะเป็นโฟลเดอร์ที่เราจะไว้เก็บไฟล์หรือพูดง่ายๆก็คือ component นั่นเองนะครับผมก็จะสร้างไฟล์นะครับชื่อว่า navbar.jsx แล้วก็ผมจะ สร้าง component ขึ้นมาอันนี้จะเป็นการสร้าง component ใน React.js นะฮะ ก็จะเห็นว่าลักษณะมันก็คือเป็นการสร้างฟังก์ชันขึ้นมานั่นแหละ แล้วฟังก์ชันตัวเนี้ยก็คือจะมีการ return ในส่วนของ HTML นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ย syntax ทุกคนก็จะเห็นว่ามันเหมือนเป็นการเขียน JavaScript นะฮะร่วมกับ HTML ใช่ไหมใช่นะฮะ ก็มันจะถูกเรียก syntax ตรงเนี้ยถูกเรียกว่า JSX นั่นเองนะครับ ก็เป็นการเขียน HTML ร่วมกับ JavaScript นะครับผม ทีนี้นะครับผมมี component navbar แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีอย่างเช่นมันก็จะมีเป็นโลโก้ใช่ไหมฮะเราก็เขียนเหมือนใน HTML เลย แต่ว่าใน HTML เนี่ยเวลาเราสร้าง div ขึ้นมาแล้วก็กำหนด class เนี่ย มันไม่มี name ใช่ไหมฮะแต่ใน React เนี่ยเราจะต้องกำหนดเป็น class name แบบนี้นะแล้วก็ตามด้วยชื่อ class นะครับอย่างเช่นตรงนี้ก็เป็นโลโก้นะฮะต่อไปผมอาจจะมี ul class เป็นเมนูนะครับผมมี li มี tag a อะไรก็ว่าไปนะครับผม Home about contact นะฮะ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ สมมุติผมทำเสร็จแล้ว component navbar ของผมเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ทีเนี้ยเวลาเราจะเอาไปใช้ล่ะทำยังไงนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะฮะ เรามาที่ app.jsx นะฮะ แล้วเราจะต้อง import มา อ่ะ เดี๋ยวผมคอมเมนต์ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ import component ที่ชื่อว่า navbar มาจากนะฮะ folder components แล้วก็ file navbar นะครับผม import มาปุ๊บ ทีเนี้ยเวลาที่เราจะเอามาใช้งานเราก็ต้องมาเรียกใช้ตรงนี้นะฮะ อ่ะ แค่นี้เองนะครับ ก็ลองกด save ดูแล้วมาดูที่หน้าเว็บ เห็นป่ะ ทุกคนก็จะเห็นว่าเราจะได้นะครับ เป็นตัวนี้มาแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมไปลบพวก CSS ค่าเริ่มต้นมันออกก่อนนะครับ อ่ะ ลบทิ้งเสร็จ เห็นป่ะ เนี่ย ทุกคนก็ได้มาแล้วนะครับ ทีนี้เวลาทุกคนจะเขียน CSS นะฮะ จริงๆใน React เนี่ย มันก็จะมีเป็น นี่ฮะ เป็นตัว app.css นะ อย่างเช่นตรงนี้ผมจะเข้าถึงตัว เดี๋ยวนะ ผมมาที่ตัวนี้ก่อน ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน div ตรงนี้นะครับ ที่เป็นตัวเขาเรียกว่า parent element เนี่ยนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น nav นะครับ ทีนี้ผมมาเขียน css นะฮะ ผมก็จะเข้าถึงตัว nav แล้วก็กำหนด display นะครับ เป็น flex justify content เป็น space between นะครับผม ลองมากด save ดูก่อน โอเคนะฮะ จากนั้นเดี๋ยวผมจะเข้าถึงนะครับตัว ul เดี๋ยวผมกำหนด background ให้มันก่อน 333 นะครับ color เป็นสีขาว โอเคนะฮะ ทีนี้ก็เดี๋ยวกำหนด align items นะครับ เป็น center โอเคนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะเข้าถึงตัว class menu นะฮะกำหนด display เป็น flex นะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็เราอาจจะเข้าถึงตัว li นะครับ มี margin right สัก 2 rem นะครับ เข้าถึง tag a กำหนดสีนะครับ เป็นสีขาวนะครับ สีฟอนต์ แล้วก็ลบ text decoration เป็น none โอเค อะไรประมาณนี้เห็นป่ะนะครับ เนี่ยทุกคนได้ component ตัว navbar มาแล้ว แล้วก็เรามาใช้ที่ component app นะครับ นี่มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ทีเนี้ยผมจะยกตัวอย่างเพิ่มเติมอีกนิดนึง ก็คืออย่างเช่นสมมุติว่าเราต้องการส่งค่านะครับไปให้กับ component อีกตัวหนึ่ง แล้วก็วิธีการรับค่านะ สมมุติว่าผมมีค่าอย่างเช่นเดี๋ยวผมสร้างข้อมูลสร้าง state ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ถ้าใครยังไม่มีพื้นฐานไม่เป็นไรนะ ดูตัวอย่างไว้ก่อนนะครับ โอเค ผมอาจจะมีเป็นname แล้วกันนะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน set name เรียกใช้ use state ผมจะเก็บค่าเริ่มต้นเป็นปฏิภาณแล้วกัน เอาเป็น PatiphanPhengpao นะฮะ โอเค จากนั้นเดี๋ยวผมจะมี component อีกตัวหนึ่ง ก็คือจะเป็น profile.jsx นะฮะ component ตัวนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะมีการส่งค่ามา เดี๋ยวผม import มาก่อน Import นะครับ profile แล้วก็เอามาเรียกใช้ด้านล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งไอ component profile ของผมเนี่ย ผมจะมีการส่งค่าจาก state ก็คือตัวแปร name เนี่ยนะฮะ ส่งไปผ่านทาง props นะครับ ซึ่ง props เนี่ยเราจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ ซึ่ง props เนี่ยมันจะลักษณะเหมือนเป็นการใช้ attribute นั่นแหละ ก็คือ อย่างเช่นผมจะส่งค่าเป็น name ไปนะครับ แล้วก็เอาstate name เนี่ยมานะครับส่งไปให้กับ component profile ทีนี้นะครับเราส่งค่า patiphan phengpao มาใช่ป่ะเป็น string นะครับ เราจะรับเข้ามายังไง เราก็มาที่ตัว component profile แล้วเราใช้วิธีการ destructuring นะครับ ก็คือเราจะใช้ปีกกา หรือจริงๆ เราอาจจะรับเป็น props แบบนี้ก็ได้ แล้วก็มาสร้างตัวแปรอย่างเช่น const name นะครับ แล้วก็เข้าถึง props.name อะไรเงี้ย แต่ผมจะชอบการ destructuring มากกว่านะครับ ก็คือ name เพราะว่าเราส่งมาเป็น name เห็นปะเราก็จะรับเข้ามาเป็น name ทีนี้เรารับมาทำไงต่อ เดี๋ยวผมจะมี h3 นะครับ แล้วก็ผมจะมี tag p เขียนว่า my จากนั้นผมจะเขียนว่า my name is นะครับ แล้วทีเนี้ยเวลาที่เราจะเอาค่ามาแสดง เราก็จะใช้ปีกกานะครับ แล้วก็เอา name มาแสดง เห็นป่ะ อันนี้คือการรับค่า อันนี้คือการส่งค่า นะครับ อันนี้ส่งค่ามาปุ๊บ รับค่าเข้ามา แล้วก็มาแสดงนะฮะ ลองมาดูที่ Chrome ทุกคนก็จะเห็นนะว่าก็จะมีข้อมูลมาตามนี้นะฮะ my name is patiphan phengpao ตามที่ผมเนี่ยเอามาแสดงตรงนี้เลย เห็นไหมนะครับ ซึ่งก็เว็บของเราเนี่ยจะเห็นได้ว่าเนี่ยมีแค่2 component ก็คือเป็น nav bar กับ profile นะครับซึ่งใน React มันก็จะทำวิธีนี้นะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะพัฒนาตัวเองเพิ่มเติมต่อยอดนะครับ จากที่เรามีความรู้ HTML CSS JavaScript แล้วเนี่ย ก็คือเรื่องเนี้ยอยากจะเป็นเรื่องหนึ่งที่อยากให้ทุกคนไปทำความเข้าใจนะครับ ก็คือเรื่องของ component นะครับ การรับค่าส่งค่าอะไรพวกนี้นะ จริงๆ ถ้าเกิดทุกคนอยากจะเรียนรู้นะครับ ในส่วนของ library ตัวนี้ก็คือ React.js เนี่ย สามารถไปเปิดดูในช่องได้เลยนะครับ ผมมีสอนอยู่นะครับผม โอเค ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้จักว่าการใช้ component ในการพัฒนาเว็บไซต์เนี่ยมันเป็นยังไงใน React.js นะ ก็แนะนำว่าใครที่อยากจะมาศึกษาการใช้ library นะครับยอดนิยมก็ลองไปฝึกฝนกันดูนะครับ เพราะว่าจะได้ใช้แน่นอนนะในการทำงานนะฮะไม่ว่าทุกคนจะไปรับงานจะไปทำงานในบริษัทคือเป็นเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่ยอดนิยมมากนะครับผมโอเคก็ไปฝึกกันให้ชำนาญนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ